โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ GBULE Channel กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Passing Preview ใช่ไหมวะ Passing Pineview Forest เป็นเกมผี เป็นเกมผีนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาแนวไหน ไปดูกันเลยแล้วกัน ไป โอเค เฮ้ย มีอะไรเนี่ย ไม้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กระโดด ก็เดินซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนเดิม นะครับ ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย อ่ะ มันให้เดินไปไหนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันมีทาง แต่เราก็เดินไป กูวิ่งละ มองไม่เห็นเลยอะข้างหน้า เอาวิ่งตามทางไป เสียงแม่งโคตรหลอนอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมเสียงมันหลอนขึ้นหลอนขึ้นวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดินตามทางต่อ เราเป็นคนไม่กลัวผี มั้ง มั้งด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ย ไปเดินตามทาง แล้วมันเดินไปสู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้นหรือไง หาไปเจอใครอะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ กด F เปิดไฟ เปิดไฟด้วย ตุ๊กแกอยู่ไหน ตุ๊กแกอยู่ไหน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไปต่อ มันเป็นทางให้เราเดินไป เห็นนะ เสียงลมแม่ง โอ้ย เอากูสัก เกมนี้ไม่เหมาะกับคน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่ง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  ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  ไอ้เหี้ยขนลุกหมดแล้วกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปเร็วเร็ว แม่งแม่งอ๋อเสียงนาฬิกาโอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงบ้านแล้วโอ้ยกูกระโดดแม่งกระโดด เจอบ้านเจอบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกำลังพูดอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เมื่อกี้พูดเฮ้ยเฮ้ย พอกูจะพูดอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะ โอเคผมจะพูดก่อนนะ ก็เกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจและคนท้อง มันก็เขียนอย่างนั้นอะ ตอนเข้าเกมอะ ตอนนี้เราก็ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไปสำรวจในบ้านก่อนแม่ง เฮียเอ้ยข้างนอกก็หลอนข้างในก็อะไรวะเนี่ย มีกล่องอะไรวะเนี่ย อะไรอะต้นไม้บัก โอ้ยเสียงแม่งตกใจ อะไรเนี่ยประตู มีที่นอนด้วย อุ้ยกดผิดอันนี้อะไรเนี่ย น้ำเมือกใครเนี่ย เตียงนอน เราไปสำรวจชั้น2กันดีกว่าโอ้ยกูเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยขนลุก โอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้วเอ้ยแล้วอะไรเนี่ยขึ้นไม่ได้ อ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย มึงไม่ล้างเลยเหรอโอ้ย เอาดิกูชินแล้วเอาเสียงมา ไม่ล้างเลยเหรอ เอา น้ำมูกน้ำตา น้ำตาไม่ไหลแต่น้ำมูกย้อย <laughs> แล้วไงต่อมันให้มาบ้านเหรอ หรือยังไงเล่นไม่เป็นเว้ย ไปแล้วกู มาสำรวจบ้านนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อ คืออะไรมันคืออะไร โอ้ยเสียงเอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด มันไม่หลอนกับผีแล้วแหละมันหลอนกับเสียงนี่แหละโอ้ นี่บ้านหลังที่สองนะครับเราจะเข้าไปสำรวจก็มีโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ เตา แก๊สแก๊สแก๊สเตาแก๊สเตาแก๊ส ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาสำรวจข้างในต่อมีเฟอร์นิเจอร์น่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับแล้วก็มีโต๊ะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเอาชั้นสองกูรีบขึ้นไปดีกว่าเอาเร็วๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ อ๋อมันได้ ตกใจหมดเอามีตู้ มีปีเด็ก เฮ้ย ไอ้เหี้ยอีกแล้ว โอ้โห ลอยอะไรวะเนี่ย น้ำเมือกเหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะเลยทั้งสองบ้าน แม่งต้องมีน้ำเมือก น้ำเมือกสีเขียว แล้วก็น้ำมูกก็ตามมาถ่าย โอเคเราไปสำรวจ ที่อื่นต่อมาอยู่แล้วกู เมืองบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย โหเหงื่อซอกเลย <laughs> โอเคเราไปดูบ้านต่อไปนะครับ ขออภัยเสียง รถเสียงลาด้วย เฮ้ย มันจะมีอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก เสียงอะไรใครตามมาอีกแล้ว สุดๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮียโคตรมืดเลยอ่ะ ไปเร็ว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  เหมือนมีคนตามอ่ะ แต่จับไม่ได้อ่ะ ซอกแซกซอกแซกซอกแซก มึงไม่ใช่ Five Nights at Freddy's นะมึงซอกแซกซอกแซกอ่ะ เฮียมีทางเฮ้ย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 เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ใครบีบอะไรวะ ไปแล้วกู เอา เดี๋ยว เมื่อกี้อ้าวทำไมมีสองทางวะ เอากูไปทางนี้ก็ได้วะ อุ้ยเจอโบสถ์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 เข้าไปดูดิ เข้าไม่ได้ โบสถ์ล็อก พ่อหลวงแม่เข้า เอ้ยหลวงพ่อพ่อหลวงวะพูดผิด โอเค ทำไมเสียงมันแบบ ไปอีกทางนึงกูวิ่งละ skill ใหม่วิ่งกระโดด <laughs> วิ่งกระโดดไปเรื่อยๆโอ๊ย อะไรอะ ผีมาปิดตา โอ้โห โอ้โห เอ้า มีเสียงปี๊ดด้วย ก็หลอนใช้ได้เลยนะครับเกมนี้ โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้หัวใจจะวายตายอยู่แล้ว ถ้าอยากติดตามผลงานก็กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ด้วย อยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้เล่นต่อ หรือให้แคส เอ้ย ไม่ใช่ดิ ให้เล่นเกมนี่แหละ อยากให้เล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาเถอะนะ ไปละ ถ้างั้น แจ๊ะแจ๊ะ